สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องนงเยาว์ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นงเยาว์จะพาทุกคนมาก่อไฟย่างปลาดุกกันค่ะ ย่างปลาดุกกินกับน้ำปลาหวานผักชีค่ะ ผักชีในสวน ส่วนปลาเนี่ยพ่อนงเยาว์ไปหามาได้จากท้องทุ่งเลยนะคะ อุปกรณ์มาแล้ว ตะแกรง พร้อมแล้วค่ะ ลงมือย่างปลาดุกกันเลย วิถีชีวิตของบ้านนงเยาว์เนี่ยค่ะ ก็อยู่กันแบบธรรมดาธรรมดา หาปลา ปลูกผัก ปลูกพืชไว้กินในครัวเรือนค่ะ มีความสุขตามอัตภาพ ระหว่างที่รอปลาดุกย่างสุกนะคะ นงเยาว์ก็จะไปเก็บผักชีค่ะ ผักชีในสวนของนงเยาว์ค่อนข้างจะงามมากเลยนะคะ เป็นเพราะฤดูหนาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าฤดูแล้งเนี่ยค่ะ ได้ข่าวว่าผักชีกิโลกรัมละ200 นงเยาว์ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนงเยาว์จะปลูกผักชีนี่แหละค่ะ เป็นพืชเศรษฐกิจของนงเยาว์ ปลาดุกย่างเหลืองๆ น่ากินมากมายก่ายกองเลยค่ะ
ไม่แทนที่แม่ทีนี้มันมาม่า ต้มยำกินเลย
มาม่ามัน
มาแล้วค่ะ น้ำปลาหวานใส่ถั่วลิสงคั่ว ผักชีจากสวนค่ะ สดๆเลย น่ากินไหมคะทุกคน มีของแถมคือปลาเค็มทอดค่ะ อาหารเช้าพร้อมแล้ว ทานข้าวกันค่ะทุกคน ปลาดุกย่าง น้ำปลาหวาน ผักชี อร่อยมากเลยค่ะมื้อนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจให้นงเยาว์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ